มี5สีฟ้าแดงขาวทอง
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานทำสีของ Set by Sar นะครับ เดี๋ยวเราจะให้บังซานะครับ อธิบายว่าโรงงานของเขาเนี่ย รับทำอะไรบ้าง อ่ะพี่ ขออนุญาตครับขออนุญาต
สวัสดีครับ รับทำลูกครับ
ที่มีอยู่คนไม่พอใช่ไหมครับ
พอแล้วครับคนเดียวก็พอแล้วครับ
อ่ะขอพี่ชี้แจงหน่อยว่าโรงงานของพี่เนี่ยมีรับทำอะไรบ้าง
ตอนนี้หลักๆเลยก็ตอนนี้ที่เด่นๆเลยนะครับ เป็น powder coat ที่สีเยอะที่สุดในประเทศนี่ ไม่รู้นะว่าเราโม้ละแต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าผมเยอะที่สุดแล้ว
อืม
ในสี powder coat เนี่ย ถ้าคุยกับ powder coat เราต้อง Set by Sar นี่
ขิงไว้ก่อนขิงก่อนขิงหน่อย
ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อน
อ่ะแล้วมีอะไรอะไรพี่
มาช่าง ช่างเรียนต้องขิงแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น
มีดัดล้อเป็นเครื่องดัดล้อครับ เครื่องดัดล้อ สีเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกเลย จุดเด่นของที่นี่เนี่ยเป็นที่อื่นเนี่ย คุณจะสมมุติว่าคุณมาทำสีรถใช่ป่ะคุณเลือกสีนี้ เขาไม่มีเลยแน่นอนแต่ที่เนี่ยเราผสมสีรอไว้แล้ว
อืม อ๋อคือสีที่เราโชว์เนี่ยเราจะมีเลย
มีเลย นี่ครับแน่นอน นี่ครับเรามีสีเลย
โอเค
เรามีเลย นี่มีเลยแน่นอนคุณเจมปุ๊บผมมี และชั่วโมงนี้เด็ดสุดเลยเนี่ยที่ หาทำยากก็คือ ceramic coat
Ceramic coat คือเซรามิกที่ทนความร้อน
1,000 องศา
อ่า
พ่นลูกสูบได้พ่นหัวลูกสูบไอ้ลูกสูบที่เคลือบสารมา
อ่าอ่าอ่า
เขาก็เคลือบ ceramic coat มาครับ
อ่าฮะ
กันลูกติดกันความร้อนรวมถึงปลายท่อที่ชอบละลายก็เอามาทำ Cerakote ได้ที่นี่
อ๋อ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยพ่น header พ่นอะไร
เป็นเซรามิกนะเมื่อก่อนเป็นเขาเรียกไอพ่นทรายเขาเรียกนะไอพ่นสีจาก powder เหรอ
อันนี้ powder coat อันนี้คือ powder coat ที่เป็นฝุ่นนะครับ
powder coat powder โอเคแล้วก็จะเป็นนี่ก็คือ
เซรามิก
คือจะทนอุ่นองศาเข้าไปอีก
อีก เยอะอีก มันก็จะมีเฉด สวยๆเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็คือห้องอบสีของเรา
อ่า
ที่อื่นก็น้อยน้อยคนนะที่จะมีอ่ะ ขิงหน่อยคือใช้ของดีผลงานมันก็ต้องดีด้วย
เพราะว่า
ใช้ของดีแล้วมันไม่สวยมันไม่เงาก็ไม่ใช่นะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งลูกค้าแล้วครับดูความเงาครับ ดูความเงาดีกว่า นะครับความเงาอันนี้คือฝุ่นเกาะเงาแบบ
ฉ่ำเลย
ฉ่ำมาก
ฉ่ำเลยอันนี้
พี่เอพี่ได้มองว่าไง
ถ้ามองเปรียบเทียบถ้าเคยมองซื้อรถใหม่ๆอ่ะคือผมดูเนี่ยแลกเกอร์เนี่ยไม่ได้หนานะแต่มันมีความเงาถ้าบางที่เนี่ยแลกเกอร์มันจะเงาด้วยความหนาคือเรียกเป็น layer ของแลกเกอร์ใช่ไหมมันจะดูรู้สึกว่ามองดูว่าสีมันจะหนา
ใช่
สีมันหนาแล้วก็ไอ้เปลือกส้มเนี่ยเปลือกส้มนี่คิดว่าไงเปลือกส้มที่พี่คิดว่าเฮ้ยของเราเนี่ยเปลือกส้มน้อยน้อยเนี่ยเกิดจากอะไร
แต่อันเนี้ยบางเงา มันหลายอย่าง ระบบดี
ระบบดีระบบของการ
ระบบห้องพ่นสีที่ดี
แล้วก็แรงดันลม
กา พ่นสีที่ดีลมที่สะอาดลมที่ไม่มีน้ำ
อ่า อือฮึ
ลมที่แห้งเพราะเรามีเครื่องทำลมแห้งมี air dry
อ่า อืม
ระบบคือเต็มระบบ แล้วก็ ที่อื่นเนี่ยกาพ่นสีเนี่ยเขาบอกว่ากาธรรมดาก็พ่นได้คนที่พ่นเนี่ยแบบผมอะ กาตัวหนึ่งก็ 28,000
มียี่ห้อไหมขิงขิงด้วยขิงด้วย
ไอวาตะ
ไอวาตานี่จากประเทศอะไร
WS 400 ญี่ปุ่น
Japan นะ Japan
รุ่น Evo แล้วก็อย่างอันเนี้ย Evo BASE คือเบส
อ่า
คือเอาไว้พ่นสีโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้คือกาพ่นสี แล้วก็อันนี้คือกาพ่นอันนี้ก็อีก 20,000 กว่า อันนี้ก็ไอวาตะเหมือนกันแต่เป็น clear
เคลียร์ เฉพาะแลกเกอร์เฉพาะแลกเกอร์อย่างเดียว
เฉพาะแลกเกอร์อย่างเดียวรองพื้นก็อีกอันหนึ่งแยก
แยกแยก เพราะว่าถ้าเราใช้สีกับแลกเกอร์ปุ๊บการล้างถ้วยสีเนี่ยมันก็ต้องมาสีมันจะติดแลกเกอร์ใช่ไหม
ไม่ nozzle อ่ะหัวที่ออกอ่ะ
อ่า
ที่การที่สีออกมันจะคนละตัวเลย
อ๋อ
การให้สีคนละแบบกัน
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าเกิดว่า คือมันต้องเฉพาะอ่ะคือรูเข็มที่ออกอ่ะ กับสีพ่นสีกับพ่น clear เนี่ยคนละเบอร์
โอเค
เราไม่ต้องมานั่งสับแล้วก็เข็มเนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ย
อ่า
เขาออกแบบมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเบอร์นี้เนี่ยมันพ่น clear แล้วมันแบบประหยัดสีด้วยแล้วก็ไม่หนาด้วย แล้วก็ให้ละอองที่มันสม่ำเสมอด้วย แล้วก็อันเนี้ยคือระบบลมที่เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกสังเกตดูพี่ลี่มองดูข้างในเนี่ยผมไม่มีไอน้ำแม้แต่หยดเดียวเลย
อ่า อ๋อคือมัน
พี่ลองดู
จะมองเห็นเลยว่าเปล่าๆมีแต่กองอย่างเดียวมีแต่ฟิลเตอร์ของมัน
ไม่มีเปล่าๆใช่คือลมมันสะอาดมาก
อ่าฮะ
พ่นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าลมเนี่ยมันจะมีน้ำปนเปื้อน ก็อันนี้ก็จะมาที่ระบบลมก่อนอันนี้ก็เป็นถังลม ถังลมก็ผมทำกล่องครอบไว้คือมันเสียงดัง
อ่า
ก็พอออกจากลมปุ๊บมันจะมีกอง
นี่คือสายออกมานี่ออกจากถังมาคือ in ผ่านกองฟิลเตอร์อันแรกปุ๊บ
ใช่ อิน กองปุ๊บ ไอเนี้ยคือเครื่องทำลมแห้งมันคล้ายๆแอร์
อ่า
เขาเรียกว่า air dry คือลมที่ออกมาเนี่ยมันจะมาผ่านเครื่องนี้ก่อนคือเครื่องมันจะทำให้ลมเนี่ยออกไปเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็สะอาดไม่มีน้ำปนแถมออกไปปุ๊บเนี่ยไปเจอฟิลเตอร์อีก2ตัวก่อนจะเข้าห้องแต่ละตัวอีก คือระบบมันไม่มีมันดีที่สุดแล้ว
อ่าณตอนนี้ดีที่สุดดีที่สุดณตอนนี้
นะตอนนี้เลยดีที่สุดแล้ว ว่าตอนนี้คือมาสุดแล้ว แล้วก็เนี่ยสังเกตดูครับ powder coat เราอะเราก็จะมีดักทุกจุด เนี่ยดักหมดเลยถ้าสังเกตดูอะไม่มีน้ำเลยครับ
ปกติถ้าแตะมามันจะมีน้ำคือมันเป็นตัวดักน้ำ
มันจะมีละอองมองเห็นเลยถ้ามันระบบมันไม่สะอาดเนี่ย คือเราทุกเม็ด ดักหมดก่อนเข้ากาพ่นดักหมด
อันนี้ก็ห้อง
ตู้คน
ตู้เขาเรียกตู้ powder
พ่น powder coat
ตู้ powder ก็จะคือ อากาศที่ออกไปเนี่ยก็จะบริสุทธิ์เพราะว่าเราใช้กองเม็ดสีก่อน
ใช่ ใช่ใช่แล้ว อันเนี้ย powder coat ที่พ่นมาตอนเนี้ย powder coat เราอะสุดแล้ว อันนี้สีดำแต่พี่มองข้างในครับพี่ได้เห็นไหม
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
เป็นเกล็ดครับ เกล็ดนี้ผมมีให้เลือกด้วยว่าจะเอาเกล็ดสีอะไร
อ๋อเราผสมผงเกล็ด
ดำเกล็ดขาวเกล็ดทอง
เราผสมผงเกล็ดเข้าไปเลย
มันเป็น powder coat นะมันไม่ได้อยู่ดีจะไปเอาเกล็ดกากเพชรมาใส่ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้แล้วคือต้องเป็นสีที่เรา
ต้องเป็นสี powder coat สั่งไปเมืองนอก
อ๋อ ก็คือแบบคือเรามีสเปมีสต็อกทุกสี
อย่างเดียว แล้วเดือนพฤษภาคมเป็นข่าวดีของพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพ ที่เดียวในกรุงเทพ ให้ดูครับอันนี้โม้ก่อนเลย
อ่า
เพราะว่าไม่มีใครมี ผมสรรหาแล้วก็แป๊บนึงนะ มาให้เป็นเครื่องล้างชิ้นงาน ล้างระบบชิ้นงาน
ชิ้นงานหรือล้างสี
ล้างชิ้นงานอันนี้จะมีที่แรกคือสำนักงานใหญ่อยู่ที่ชลบุรีอีกที่นึงเชียงใหม่แล้วก็ของเรา
ช่วยสิ
โชค A4 คือเครื่องนี้ เป็นนี่ครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับถ้าเนี่ยเก่าๆเงี้ยครับ
อ่า
ทุกทีจะยิงทรายใช่ไหม
อ่าฮะ
ยิงทรายมันก็จะผิวขุ่นๆใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นเครื่องตู้ยิงน้ำนี่ครับน้ำแล้วผสมกับสารบางอย่าง
อ่า อ่า อืม
ชิ้นงานจะออกแบบนี้ครับ
ก็เหมือนแบบใหม่ๆเลย
เนี่ยครับ
คือมันเหมาะกับรถที่จะ
ใหม่ป่ะครับ
restore ถูกไหม
ด้วยแล้วแถม มันให้ชิ้นงานที่สวยกว่าโรงงานออกมาอีกอ่ะแถมจับแล้วไม่ดำ
อ่า
จับแล้วไม่แล้วดูคาร์บูเรเตอร์นะครับที่ทำระบบนี้ออกมาเนี่ยจับแล้วไม่ดำ ให้ความใหม่แบบใหม่จัดอ่ะ
อ๋อแจมแจวแจมแจมแจม
แจ่มไหมพี่แจ่มไหม
แจม
คือเดี๋ยวแล้วอย่างเงี้ยพี่มันให้ความเงาออกมาอย่างเงี้ย มันสุดอ่ะมันสุดเลย หลายแสนเราเอามาไว้ที่นี่เดือนพฤษภาได้ของแน่นอน
อืม
เนี่ยครับผมให้ดูตรงนี้ผมประทับใจอันนี้มาก คาบูเน่าๆเลย แม่งล้างออกมาอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเหมือนมันฉีดแล้วก็ใส่สารแล้วทำให้โลหะกลับมาเป็นสีเดิมของชิ้นงาน
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่เหมือนยิงทรายยิงทรายมันจะแบบ กัดก่อนชิ้นงานแล้วมันจะเป็นแบบเราเอามือไปจับใหม่ๆสวย
อ่าพอจับ
ต่อให้เป็นทรายแก้วพอจับปุ๊บมันดำหม่นแต่อันเนี้ย
อ๋อ
คือคุณยิงแข้งไปเนี่ยขาวมันก็ขาวอย่างนี้
ก็คือเหมือนเป็นสีโลหะจากโรงงานเคลือบออกมาเลย
ใช่ ใช่แต่ใหม่กว่าโรงงานอีกเนี่ยคาร์บูเรเตอร์ดูเด็เน่าๆเนี่ย
งานพี่หน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับ กับ Set by Sar แล้วก็ Color Point กับงาน Powder Coat แล้วก็ 2K ครับชั่วโมงนี้ถ้าคิดจะทำสีต้องคิดถึง Set by Sar ครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าสำนัก รถป๊อป